สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันกับแพรอีกแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็ไปปกคลิปอีกเช่นเคยนะคะ ว่าวันนี้แพรจะมารีวิวนี่เป็นเจ้าสครับเขมนิต้านะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยเห็นรีวิวใน TikTok นะคะ ทุกคนอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยสั่งมารีวิวนี่ก็มีส่วนผสมของกากกาแฟมหาดขมิ้นชันแล้วก็มะนาวค่ะ ตัวนี้ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายให้พอกทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย หลังจากที่เราใช้เสร็จก็สามารถทาครีมบำรุงได้ตามปกติเลย เขาบอกว่าสามารถสครับแห้งได้ด้วย อยากรู้ว่า มันจะให้ความรู้สึกแบบยังไงนะคะทุกคน คือแพรน่ะเป็นคนชอบสครับผิวมากเลย เห็นตัวนี้ก็เลยอดใจไม่ไหว ต้องลองค่ะ ตอนนี้เพื่อนจะมารีวิวช่วยแพรนะคะ สภาพก็คือพร้อมนอนมาก
เราพร้อมแล้ว พร้อมจะลอง
แกเพื่อนคืองานถนัด
ต้องใช้น้ำ
แป๊บนึงใจเย็น เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ ทุกคนสครับแห้งได้นะคะ แล้วก็จะมาลองกันนะคะ นี่ เปิดแพ็กเกจออกมานะคะ ก็จะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน วิดีนะ ทำให้แบบ
เหมือนกาแฟเหมือนกาแฟมันกลัว
เดี๋ยวก็หิว ทุกคน นี่มันสครับแห้งได้จริงๆด้วยเออเดี๋ยวอันนี้เราแพงไปนะคะ เราจะใช้อีก จะไม่มีอยู่ในเพื่อนโดน ทุกคนชอบเนื้อสครับมาก ต้องซื้อมาไว้สักยี่สิบก้อนเอาไว้สครับ
นุ่มด้วย
ปกตินะคะ ทุกคนถ้ามีกากกาแฟด้วยแบบนี้นะ ก็ยังจะแสบเหมือนเดิมแต่ว่านี่มันนุ่ม แล้วก็สครับแห้งได้ด้วย นี่นะคะเราก็จะพอกทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีแล้วเราก็จะมาล้างออกกันนะโฆษณาดิรู้สึกยังไง
มันนุ่มมากๆเลยนะคะทุกคนมันไม่เหมือนตัวสครับที่เป็นกากกาแฟตัวอื่นนะ
ที่เราเคยใช้มานะอืมแบบแพรเป็นคนที่ชอบสครับผิวมากเลยนะคะ
มันนุ่มกว่าตัวอื่นนะคะ
แบบสครับกาแฟสครับอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นดังๆใน TikTok ตาม Facebook ตาม ไอ จี อย่างเงี้ยก็กดสั่งมานะคะสครับผิวแทบจะทุกวันนะทุกคนแล้วตัวนี้อ่ะก็คือไปเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันจะเหมือนสครับทั่วไปที่เราเคยใช้หรือเปล่าเงี้ย เออเอามารีวิว โอเค ดีนุ่มนุ่มมากสครับแห้งได้ด้วย อะไรนะคะทุกคนตอนนี้ก็ครบห้านาทีแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนก็คือหงอยไปแล้วนะคะแล้วก็จะมาล้างออกกันเลยมาล้างออกกันเลย รู้สึกยังไงกับแขนตอนนี้
แขนข้างนี้รู้สึกมันนุ่มมากเลยนะคะแล้วผิวก็เนียนค่ะ เนียน
รู้สึกว่ามันขาวขึ้นไปนิดนึง
ใช่
ดูสว่างขึ้นนะ
ถ้าไม่มีกล้องค่ะแขนข้างนี้ก็จะดำกว่าแขนข้างนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนชอบขัดให้แต่ข้างเดียวค่ะแล้วก็ขัดข้างนี้ให้
แกงเพื่อนแล้วหนึ่ง แล้วก็เช็ดออกอย่างนี้เลยนะคะทุกคนที่เห็นได้ตอนนี้เลยนะคะก็คือ ผิวแบบดูมีน้ำมีนวลแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็เรียบเนียน สำหรับใครที่แบบชอบขัดผิวบ่อยๆเงี้ยแพรคิดว่าใช้ไปเรื่อยๆน่าจะผิวขาวใสขึ้นนะคะ
ใช่ผิวจะเนียนค่ะ
ตัวนี้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะสำหรับคนใช้ อย่าปล่อยเกรดง่ายนะ
เอ่อ ให้เก้าค่ะอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ ให้คนอื่นไปตัดสินเองนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนต้องลองเองนะคะอันนี้ก็คือเอามารีวิวให้ดูเฉยๆแต่ส่วนตัวแพรแล้วนะคะก็คือชอบนะสครับไม่บาดผิวแล้วก็ผิวแบบดูแบบเด้งๆอ่ะนุ่มชุ่มชื้นดีจับดูกับข้างนี้ก็คือผิวข้างนี้นะจะดูแบบสักๆนิดนึงแล้วก็แห้งกร้านกว่าข้างนี้ข้างนี้จะดูนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ผิวเด้งๆรูปแบบนี้ก็คือเนียนเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้แพรทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะแพรอ่านทุกคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย